บริษัทพิมานมีเดียจำกัด สื่อการเรียนการสอนแบบออนไลน์ มาพร้อมกับแบบทดสอบออนไลน์ ตอบโจทย์การศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สื่อการเรียนการสอน สาขาวิชา ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ประกอบด้วยเนื้อหา สี่ สาระการเรียนรู้ ดังนี้ หนึ่ง สื่อการเรียนการสอน สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ เรื่อง วงจรไฟฟ้ากระแสตรง สอง สื่อการเรียนการสอน สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ เรื่อง วงจรไฟฟ้ากระแสสลับ สาม สื่อการเรียนการสอน สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ เรื่อง เครื่องมือวัดไฟฟ้า และอิเล็กทรอนิกส์ สี่ สื่อการเรียนการสอน สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ เรื่อง เครื่องเสียง เพียงสแกน คิว อาร์ Code หัวข้อที่ต้องการเรียนรู้ เข้ารับชมวิดีทัศน์ ผ่านระบบออนไลน์ หรือสามารถทำการบันทึกบุ๊กมาร์ก เก็บไว้เพื่อเรียนรู้ ในชั่วโมงว่างจากการเรียน ได้ทุกที่ทุกช่วงเวลา เสริมสร้างความรู้ให้ผู้เรียน มีความเข้าใจเกี่ยวกับ ความรู้เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้ากระแสตรง วงจรไฟฟ้ากระแสสลับ เครื่องมือวัดไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ และเครื่องเสียง ผลิตจากป้ายไวนิล สีสันสดใส ทนทาน พร้อมกรอบรูปที่แข็งแรง สวยงาม ขาตั้งที่เคลื่อนย้ายสะดวก แข็งแรง เพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน ในห้องเรียน และชั่วโมงว่างจากการเรียน สนใจสั่งซื้อ ติดต่อฝ่ายขาย โทร ศูนย์สอง เก้าสองสี่ หกสามหนึ่งหก